อย่างแล้วก็เก็บอาวุธนะ ตามเขาไปเพราะว่า เป็นเด็กเราครับเด็กๆรอใครที่กูไม่ได้บอกรอข้างนอก คาร์ลอสเมเนตใครไม่เกี่ยวรอข้างนอก เด็กผมเอง ยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากสำหรับการต้อนรับนะฮะ
ถ้ามาเฝ้าด้านหน้าสักสามนาย
คุณผู้ชายที่ ดูเป็น commander ที่สุดตรงนี้คุณชื่อ อะไรนะ
เฉยๆก็ได้ครับ
คุณทอมใช่ไหม
ครับ
โอเคผมชื่อชาวลิตนะฮะ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับตกลงได้มีใครแบบต่ออินเทอร์เน็ตได้เข้าเพจผมไหมแบบชาวลิตค้าทุกอย่างอะไรเงี้ยมีไหม
สัญญาณถูกตัดไปเป็นปีแล้วครับ เชื่อมต่อไม่ได้มีแต่สัญญาณวิทยุดาวเทียม
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับพ่อค้าคือพ่อค้า โอ้ยคุณผมบอกเลยว่าวันนี้ผมเครียดมากเลยนะอาจจะเห็นผมออกล่าอะไรบางอย่างแต่ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครอะเนาะไปทางไหนครับหรือว่าตรงนี้หรือว่า
เดินขึ้นบันไดไปก็ได้ครับตรงนั้น
โอเคครับขอบคุณครับ แต่ผมแบบจะบอกในระหว่างทางเลยว่า วันนี้ผมเดือดดาลมากเลย ผมออกล่าคนที่ปล้นของผม คล้ายกับว่าถ้าเกิดให้ผมเล่า story ของผมก็คือคล้ายกับว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ออกไป ผมสามารถหาของมาให้คุณได้ถูกไหม แต่ในความเป็นพ่อค้าคนกลางอะครับมันต้องไปซื้อของมาจากข้างนอก เพื่อเอามาขายได้แต่ผมโดนขโมยเอกสาร นี่คือสำคัญ ผมไม่สามารถเข้าประเทศอื่นได้เลย
คุณชวลิตเชิญด้านในครับ
ชวลิตเลย
ด้านในเลยครับคุณชวลิต
ยืนนิ่งๆก่อนอย่าเพิ่งขยับอะไรเดี๋ยวบอสคุยเองยืนนิ่งๆก่อน ไม่ต้องเข้ามาออกกัน
เด็กๆเก็บเต็นท์หน่อย
เข้ามาจดบันทึก สีเข้ามาจดบันทึก
โอ้โหไม่รักษาความสะอาดเลย
เชิญนั่งเลยครับตามสบายตรงไหนก็ได้
ใครเขามานอนไว้เนี่ย
ตามสบายครับคุณชวลิต
ผมนั่งไม่ได้หรอก ลูกค้า ตกลงผมไม่อยากเอาตรงๆนะผมไม่อยากเรียกคุณว่าหน่วยต่อต้านหรือว่าอะไรเลย มันดูไม่ดีแล้วอย่างหนึ่งผมก็ไม่เรียกลูกค้าอยู่แล้วไอ้หัวเขียวออกไปก่อนดิ
สบายตาดีนะ
ออกไป เอาไอ้หัวเขียวออกไปก่อน โอเค ก็ตามที่บอกแต่เมื่อวานแหละเนาะว่าแคตตาล็อกของเรา มีเยอะมาก แต่ก่อนอื่นที่ผมบอกคุณว่าเดี๋ยวผมจะมาเนี่ยผมให้พวกคุณไป manage ไปคิดกันมาแล้วว่าพวกคุณอยากได้อะไรอยากได้อะไรครับ
เราอยากได้อาหารกับน้ำ
อาหารกับน้ำเหรอฮะ
แล้วก็ยาจำนวนมาก ชุดปฐมพยาบาลอย่างน้อยๆ สัก100-200กล่อง
100-200กล่อง
น้ำอาหารอย่างละ100
น้ำอาหารอย่างละ100นี่พวกคุณไม่ได้หวังสูงเลยเหรอครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะกับคุณลูกค้าผมแค่ประเมินว่าพวกคุณมีกองกำลังที่เยอะขนาดนี้แน่นขนาดนี้พวกคุณควรที่จะหวังมากกว่านั้นมากกว่าน้ำและอาหารคือ
ผมหวังความเชื่อใจของเราสองคนก่อนนะครับ
อ๋อ
จริงครับ
ผมก็คิดว่าคุณอยากจะได้ประเภทแบบของที่ทำให้ขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ หรือว่า
เอาไว้หลังจากดีลนี้ก่อนดีกว่าครับ ถ้าคุณหาไม่ผมได้ ดีลต่อไปจะใหญ่กว่าเดิม
โอเค น้ำอาหาร มันเป็นเรื่องธรรมดาฮะเอาตรงๆแล้วที่นี่ผมเองก็พยายามจะ ทำอะไรบางอย่าง ผมไม่สามารถหาน้ำหาอาหารเข้ามาให้คุณได้เพราะเอาตรงๆในคาโก้ที่ผมขนเข้ามาเนี่ยผมขนมาในลำลำเดียว ซึ่งถ้าผมขนอาหารมาให้คุณขนน้ำมาให้คุณมันหนักเครื่อง ถ้าเกิดผมขนทรัพยากรที่ทำให้คุณ สามารถหาน้ำและอาหารได้ด้วยตัวเองแหละครับ แบบไวกว่าชาวบ้านเขาเหมือนกับชาวนา คุณรู้ใช่ไหมครับว่าชาวนาสมัยก่อนเขาใช้ควายไถนาถูกไหมฮะ
อืม
แต่ผมสามารถหารถไถ หาอุปกรณ์เก็บเกี่ยวให้คุณเข้ามาได้ ผมว่ามันน่าจะเป็นการต่อยอดที่ไวกว่าเหมือนคุณให้ผมหาปลา คุณอยากกินปลาแต่ถ้าเกิดผมหาเบ็ดกับเหยื่อมาให้คุณ มันจะ ยั่งยืนกว่าหรือเปล่าฮะ คุณว่าไง
คุณกำลังหมายถึงอะไรกันแน่พูดตรงๆมาดีกว่า
ผมสามารถหา อุปกรณ์ หรือว่าของในการทำให้คุณ หาของได้มากขึ้นโดยที่คุณจะซื้อปลาซื้อของคุณซื้อใครก็ได้ แต่การที่คุณหาของที่คุณสามารถเอาไปผลิตทรัพยากรได้เยอะขึ้น น่าจะ work กว่า ถูกไหมฮะ เอางี้นะอย่างที่หนึ่งพวกคุณมีรถไหม อ่ะงั้นผมพูดแคตตาล็อกผมเลย
อือหือ
รถพวกคุณทุกคนเนี่ยตอนนี้มีใครเป็นช่างไหมฮะ
ช่างประดิษฐ์หรือเปล่าครับ
ช่างประดิษฐ์
มีช่างประดิษฐ์ คุณรู้ไหมว่ารถพวกคุณทุกคนเนี่ยทุกคันเกือบทุกคันในเมืองเนี้ย มันสามารถใส่เทอร์โบได้ คำว่าใส่เทอร์โบคือการเอาโบ ลูกโบเนี่ยเข้ามาลงในรถ ท่อคุณจะมีการ boost หรือการตัดรอบที่ดีกว่าคนปกติ เช่นคุณกำลังล่าคนอื่นอยู่ท่อคุณจะปังปังปัง สนใจไหมฮะ เพิ่มทรัพยากร ทางการเดินทางให้กับคุณ คุณทอม
อืม รถเร็วๆผมไม่ค่อยสนนะสิผมสนใจรถที่มันถึกๆมากกว่า
รถถึกๆเหรอฮะ
อือหือ
สี
ค่ะบอส
เช็คสต็อกของโลหะที่เรามีหน่อยสิว่าเรามีโลหะไทเทเนียม
สี
หรือว่าโลหะแข็ง ในสต็อกไหม
แป๊บนึงนะคะบอส
สีเหรอ
ใช่ หรือเรียกเขาว่าโทโมโกะก็ได้ครับ เขามีสองชื่อนะ
ผมเคยเจอเขาที่ค่ายนู้นนะ
มีค่ะบอส
โอเค มีครับ เด็กผมบอกว่ามี มันสามารถติดเกราะให้กับรถพวกคุณได้ ถ้าเกิดให้ผมหาเข้ามา รถคุณจากที่ชน ปังปังปังชนเศษเหล็กในเมือง สักพักหนึ่งพัง มันอาจจะทำให้รถของคุณเนี่ย ชนได้ยาวๆเลย
อืม
น่าสนใจนะโทมัส
อืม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 ยังไงล่ะ เอายังไง
อย่างที่บอกนะ
โอเค ถ้าจะเอาก็ list ไว้ แค่นั้นเองครับ
หัวหน้าชื่อทอมมี่
อืม list ไว้หน่อยก็ได้
โอเคค่ะ
โอเค ต่อไปครับ ในเมื่อคุณอยากจะให้ผม support ทรัพยากรด้านยานพาหนะให้คุณแล้ว ต่อไป คุณมีแผนการลอบสังหารไหมฮะ
ตอนนี้ผมกำลัง ตามตัวกลุ่ม หัวหน้าโจร ตอนนี้ได้ข่าวว่ากลุ่มโจรมีประมาณ30กว่าคน อยากได้ข่าวมากกว่าว่า พวกนั้นอยู่ที่ไหนทำอะไร
ตอนนี้ทหาร
ชื่ออะไรบ้าง
โอเค อันนี้ก็ถามว่านอกเหนือจากผมไหม ก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมติดกล้องอยู่ ผมก็ติดกล้องรอบเมืองอยู่ ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสัก
กล้องด้วย
หลังจาก ที่ผมออกไปเอาของมาประมาณสัก4-5 วัน ผมจะสามารถขายข่าวให้คุณได้ว่าใครจะทำอะไรคุณ ผมขายให้ได้
อืม ว่าแต่คนชื่อคาร์ลอสนี่อยู่กับคุณหรือเปล่า
ใช่ คาร์ลอสเป็นเด็กผมเอง มีอะไรไหม
งั้นผมน่ามันไม่น่าจะต้องไปหาโจรที่ไหนแล้วมั้ง
จริงเหรอ เขาปล้นพวกคุณเหรอ
ก็ชอนเลยล่ะ
ขออนุญาตทำการยิงเหล็กนะครับ
คุณนี่ไม่รู้อะไรนะชาวลิต
อืม โอเค โอเค เด็กผม ผมไม่เน็ตได้ เรื่องคาร์ลอสเดี๋ยวคุณรอเลย ผมเอาปักหมุดไว้เลย ปักหมุดไว้ สีอย่าลืมเตือน เดี๋ยวผมจัดให้
ได้ค่ะบอส
โอเค ของชิ้นต่อไปครับ มันน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับพวกคุณ สตีฟมา
เจสซี่
มันมีประโยชน์แน่
รบกวนขับรถไปค่ายทหารหน่อย
ๆสตีฟเข้ามา สตีฟเข้ามา สตีฟเข้ามา เอาละครับ ของชิ้นต่อไป ผมคิดว่าในแคตตาล็อกผมที่เมืองนี้น่าจะไม่มี และผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆด้วย พร้อมจะดูหรือยังครับ
เอามาสิ
โอเค การที่เราจะฆ่าใครสักคนเนี่ย ตอนเนี้ยยาพิษ ผมยังหาไม่ได้หรอก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ศัตรูเราหยุดนิ่งได้ ศัตรูหยุดนิ่งก็คือชัยชนะของเรา ผมมียานอนหลับตัวหนึ่งครับ ที่คุณสามารถถ้าคุณซื้อเยอะ คุณเอาไปเป็นสารระเหยได้ ถ้าคุณซื้อน้อย คุณเอาไปผสมน้ำได้ แล้วถามว่าหลับไหม หลับจริงหรือเปล่า ด้วยความใจของผมในฐานะพ่อค้านะครับ D 2 1 นี่คือยาตัวนี้ สตีฟในฐานะสปิริตพ่อค้า กินให้เขาดูดิ
บอสให้ผมกินโชว์เลยเหรอครับ
กินโชว์
กูเป็นพ่อค้า
กินโชว์
โอ้
โอ้
ต้องครับ
เห็นผลทันตา
นับ
ยอด
หนึ่งยังไม่ทันถึงสามเลยศัตรูหลับแล้ว สีเอาออกไปข้างนอกเอานอนเนี่ยนอนเนี่ยนอนเนี่ยเข้าใจหรือยังครับว่าเรามีของอะไรแบบนี้
หลับหรือตาย
หลับครับ หลับไปพักหนึ่งกว่าจะปลุกขึ้นก็ใช้เวลานาน ผมก็ต้องไปเอาเด็กผมไปลมแก๊สกว่าจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
โอ้
อะไรกันครับ
ต้องนี่คือของที่ผมมี ผมขายให้ได้ เผื่อว่าถ้าเกิดคุณซื้อเยอะใช่ไหมคุณก็เอาใส่เครื่องพ่นแล้วคุณก็ไปพ่นปุ๊บศัตรูคุณสมมุติว่าวันนี้ไม่ใช่ผม เป็นศัตรูคุณคุณล่อมันเข้ามาในนี้ 7-8 คน คุณแค่ให้เด็กของคุณเนี่ย หรือว่าลูกน้องคุณคนนี้ก็ได้คนหัวทอง คนหัวม่วง ก็ได้พ่นเข้ามาปุ๊บมันก็จะหลับป๊อกป๊อกป๊อกไปทีละคน ดีกว่าไหมนี่แหละ
จะไม่ค่อยสนใจเลยสิจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ตอนนี้
ไปนี่หน่อยครับค่ายทหาร
ไม่เป็นไรครับคุณมีเวลาในการลิสต์อยู่ ผมยังออกจากเมืองไม่ได้หรอก
ซื้อปืน
ผมยังอยู่อีกประมาณสัก 2-3 วัน
ขออีกสองคน
ได้
โอเคงั้นสีเอาเด็กเราออกไป
ได้ค่ะ
แล้วก็ตามสินค้าชิ้นต่อไปเข้ามา
อยู่ประตูขวานะ
เอาสินค้าชิ้นต่อไปเข้ามา
อยู่ข้างหน้าหรอ
คุณว่าผมดูเหมือนพ่อค้า
ประตูหลัง
ไปคันเดียวนะครับ
มาคันนี้เลยพี่
แต่รู้ไหมว่าผม
ได้ใคร
อึดอัดมากเลยนะผมมาที่นี่ผมไม่เคยโดนปล้นไม่เคยโดนทำร้าย
ตอนนี้ผมมิว
อืม
กำลังไป
หนูยืนนิ่งๆลูก
หมดแล้ว
ก่อนอื่นเลยคุณทอมในฐานะของพันธมิตร
แค่ไหนอ่ะ
อืม
เลขกระเป๋าคุณเลขอะไรนะ
ปะ
346
วิสกี้ชั้นดีจากรัสเซีย แล้วก็ที่สำคัญ บ่มและหมักออกมาอย่างดีเลย เดี๋ยวผมดื่มกับคุณด้วยก็ได้ อากาศหนาวๆแบบนี้เราต้องการกินวิสกี้นี่ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม <laughs> นี่ไง คุณกินแล้วคุณจะเป็นแบบผม มันจะอุ่นไปทั้งร่างกายเลย คุณลองหยิบขึ้นมากินสิ ชายชาติทหาร
อ่าอ่า
ว้าว อีกอย่างหนึ่งนอกจากวิสกี้ที่ผมสามารถให้คุณได้ ผมสามารถหาเหล้าจากทั่วโลกให้คุณได้ ทหารทุกคน
อืม
ผมไม่สามารถบอกได้ว่าคุณชอบกินเหล้าอะไร แต่ผมดูหน้าแป๊บหนึ่งนะ
กล่องหายาก
ผมดูจากคนใส่หูฟังแล้ว คนนี้ดูมีความสุนทรียภาพ ดูมีความชอบฟังดนตรี คุณน่าจะกินในตระกูลจอนนี่
เขาบอกว่าเราเป็นทหาร
โอเค คนต่อไป หัวสีม่วงอ๋อผมนั่งมองแล้ว คุณดูแล้วมีความสดใส เขาอาจจะไม่ได้ชอบกินเหล้า กินลีนไหม <laughs> ขอบคุณครับ โอ้โอ คนหัวแดงไอ้ยคนใส่ผ้าปิดปากสีแดง ดูมีความเป็น soldier มีความฝ่าฟันต่างๆ ดูเป็น strike team ผมว่าคนแบบเนี้ย ควรจะกินประเภทของ เหล้าเข้มๆดีกรีสูงๆ ไหวไหมฮะ
ก็พอได้อยู่ครับ
โอ้โห คนนี้ผมคงไม่ต้องถามถึงมั่ง ว่าเขากินอะไร ผมมีไวน์จาก Godfather ผมสามารถไปหาให้คุณได้ ทุกขวดที่คุณอยากได้ ไวน์แดง ไวน์ขาว หรือจะไวน์อะไรก็ตาม จะหมักด้วยตีน หรือจะหมักด้วยมือ ผมหาให้คุณได้ โอเคไหมฮะ คุณผู้ชาย
โอเคชาวลิต
ส่วนคนสุดท้าย ผู้ชายที่ไว้ผมปัดเป๋อย่างเงี้ย มีความเป็นวัยรุ่น taste ของเขาคืออะไรรู้ไหม taste ของเขาคือการวัยรุ่นเนี่ย ชอบกินเบียร์ชอบกินเบียร์ไหมฮะ
ก็ชอบอยู่แหละ
เบียร์สด ผมสามารถหาเบียร์สดได้จากทั่วโลกให้กับคุณตามตู้ทุกตู้ที่เป็นคราฟต์เบียร์ผมหาได้หมด
อืม
แต่ของคุณ คุณเห็นผู้หญิงผมเขียวคนนี้ไหมฮะ
อืม
เด็กผู้หญิงคนนี้ เพิ่งโตมาเมื่อหน้ามะม่วงขึ้น เป็นสาวแว่น น่ารัก เสียงใส กิ๊ก
สวัสดีครับผมชื่อทอมนะ
มาคุณทอมมา
โทมัส
ลูกค้าคุณทอมคุณฟังนะ
เก็บทรงหน่อย
การซื้อของของเรา เหมือนผมบอกว่าคุณจะซื้อของผมแล้วคุณไม่ควรแกะ พลาสติก เด็กคนนี้จะไม่พูดกับคุณเหมือนกัน นางจะไม่พูดกับคุณจนกว่าคุณจะแกะพลาสติกออก
ตรงนี้ไม่เห็นติดผ้านะครับเป็นพลาสติกเลย ผ้ากับเนื้อทั้งนั้นเลย
พลาสติกก็คือเงินนะฮะพลาสติกก็คือการคุยกันเรื่องราคา น้องจะไม่มีการพูดหรือว่าทำอะไรสักอย่าง น้องคนนี้น่ารัก โตมาจากสยามฮะ บ้านอยู่แถวโซนเหนือน่ารัก เอาตรงๆนะน้องก่อนหน้านี้ ที่บ้านทำไร่ไถนา น้องถูกเลี้ยงมาโดยแบบอย่างดีอ่ะ แล้วผมก็ manage ได้ปกติน้องไม่แต่งตัวแบบนี้นะน้องใส่ชุดนักศึกษา ดังนั้น มันจะจบต่อเมื่อคุณซื้อแต่ผมบอกก่อนว่า ตอนนี้น้องมีติดจองแล้ว คงไม่สามารถให้น้องได้ทำการรีวิวกับคุณได้เพราะว่าน้องติดจอง แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดจองเมื่อไหร่ถ้ามันหลุดจองเมื่อไหร่ผมก็พาน้องมาหาคุณ
น้องติดจองแต่พี่ติดใจ
น้องติดจองแต่ผมติดใจ
ใช่ผมสามารถทำให้คุณได้ เอาล่ะครับงั้น คุณออเดอร์ในหลาย list มา ยานอนหลับคุณบอกไม่สนใจคุณสนใจพวกเกราะติดรถถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะเด็กๆออกไปได้ละเดี๋ยวบอสคุย ไปออกไปให้หมด
บอส อีกเรื่องหนึ่งนะครับบอส
ว่าไง
ที่ว่ามีคนเคยเสนอเราให้ ทำร้ายคนนะครับแต่เราทำไม่ได้
เอางี้ งั้นนอกจากการขายและการขายเดี๋ยวผมจัดการเรื่องของให้ พวกคุณสามารถ เบ่งหรือว่าแบ้งใครได้ไหม รับงานไหมฮะ ถ้ารับงานผมรับให้
ตอนนี้ยังไม่รับนะเพราะว่า เอาจริงๆกลุ่มต่อต้านพวกเรามีไว้ต่อต้านพวกอิทธิพลมืดนะ อย่างเช่นทหารที่พยายามทำอะไรสักอย่างเมื่อวานนี้ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่มัน ไม่ชอบมาพากล
โอเค
จริงๆพวกเราก็ไม่ใช่ทหารด้วยซ้ำเราเป็นแค่ประชาชนที่หยิบชุดพราง มาใส่เพื่อพรางตัวกับธรรมชาติ
โอเค งั้นตามนั้นฮะไม่รับก็คือไม่รับ แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดสนใจก็ มีงานมาให้ โอเคงั้นคุณทอม
อืม
ออเดอร์ของคุณ ตามที่บอกเนาะอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ทำให้รถคุณอึดขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
งั้น ผมจัดให้อีกไม่เกิน ถ้าเกิดผมสามารถไปหาของได้ก็อีกไม่เกินวันสองวันเอางี้ ในฐานะที่คุณแบบ เป็นลูกค้ารายแรกและกลุ่มแรกที่แม่งโคตร work เลย ผมอาจจะมีของแถมให้
อ๋อ
น่าสนใจ
ผมชอบของแถมนะ
ผมสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะ
อะไรคือสิ่งที่คุณบอกว่ามันจะคุ้มกว่าการที่ออกไป หาทรัพยากรเช่นน้ำเนื้อ อาหารต่าง
ก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าคุณอยากได้ปลาคุณชอบมีใครชอบกินปลาไหม
ๆผมชอบกินน้องปลาครับ
เอาง่ายๆเลยก็ประมาณนี้ว่า ถ้าคุณอยากได้ปลา ผมไม่หาปลาแต่ผมขายเบ็ดขายแห ขายเรือประมง คุณจะสามารถจับปลากี่ตัวก็ได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียต้นทุนอะไรคุณก็จ่ายรอบเดียว คุณสามารถหาปลาทุกชนิดเลยนะคุณชอบอยากกินปลานกแก้วคุณอยากกินปลานู่นปลาวาฬปลานู่นปลาชาโดปลาอะไรผมหาได้ แต่